หมาล่าไง อร่อยไหม
นี่จะเผ็ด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 
ก็เนี่ยเขาเรียกหมาล่าเข้าใจยัง สู้เว้ย
โอ้ยสุดใจหา
สู้เว้ย
กินก็มันไม่ไหวหรอก
ข้ากินไปสองไม้แล้ว
เหรอ เก่งนะ
นี่ หมาล่าเจ๊ก็สู้จ้าสู้ตาย อร่อยไหม
เผ็ด
หมาล่าแปลว่าปากชา อืมกินหมดเว้ย นี่ หมาล่ากินได้จ้า เอ้ยอย่า หมด ข้านึกว่าเจ้ากินคำเดียวจะไม่กินแล้วที่ไหนได้หมด เก่งมาก ไม่ธรรมดา อาม่ายุคสองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้โหเผ็ดเว้ย เออ
เป็นไงล่ะโก เราอย่าไปสู้เอ้ยอย่าไปแพ้เราต้องสู้แล้วก็ อืมเพิ่งจะเผ็ดเหรอ
อืม เผ็ดดีอ่ะ
มัน มันควรจะเผ็ดตั้งนานแล้วนะ
เผ็ดมากไม่ไหว
แปลว่าเนี่ยไม่เป็นโควิดเพราะว่าลิ้นยังรู้รส
โอ้เผ็ด
ถ้าเป็นโควิดก็แปลว่าไม่รู้รสแล้วกินแล้วก็ไม่สะดุ้งสะเทือน
แสบลิ้น อันเนี้ยกินเข้าไปแล้วแสบลิ้นมันแบบอื้อหือ
เป็นไง
เผ็ดจนลิ้นชาเลย
อร่อยนะขายดีนะ